เหตุที่ทำให้แผ่นดินไหวนั้นมีกี่ประการ
อ๋อ
แต่เรามาศึกษากันหน่อย เพราะเดี๋ยวนี้ก็ทราบกันแค่เพียงประการเดียวแหละ แบบแผ่นดินมันแยกมันเคลื่อนตัวกันขึ้นมาอะไรต่างๆเหล่านั้น เพราะว่าภายในใต้เปลือกโลกมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ถึงเวลามันก็ปริแตกแยกกันออก เคลื่อนไหวกันมาปั๊บดูดน้ำลงไปแล้วก็ เกิดคลื่นคล้ายๆพอดูดลงไปน้ำก็หดหายจากชายหาด ถอยไปเรื่อยโอ้โห มนุษย์ก็เกิดอารมณ์ที่ยืนชายหาดตายแล้วอยากลงไปลึกๆนั่นยังเลย อยู่ๆน้ำทะเลเป็นใจ ถอยออกไปทำให้เราเห็นหาด ได้กว้างไกลยาวขึ้นเราลองเดินไปดูสิทันใดที่เดินไป สวนกลับมาเลย แล้วก็คลื่น3 เมตร4 เมตร5 เมตร6จนกระทั่งถึง10 เมตรกวาดเอาไปเรียบเลย ตอนนี้เรามาศึกษากันสักนิดหนึ่งว่าแผ่นดินไหว มีกี่ประการพระอรรถกถาจารย์บอกมี8ประการดังนี้คือเดี๋ยวว่าพร้อมๆกัน
072 แผ่นดินไหวด้วยเหตุ8ประการ 1. ธาตุกำเริบ 2. อานุภาพของผู้มีฤทธิ์ 3. พระบรมโพธิสัตว์ก้าวลงสู่พระครรภ์ 4. เสด็จออกจากพระครรภ์ของพระมารดา 5. บรรลุพระสัมโพธิญาณ 6. ทรงแสดงพระธรรมจักร 7. ทรงปลงอายุสังขาร 8. เสด็จดับขันธปรินิพพาน
จ้ะ8ประการนี้ เราจะเห็นว่า6ประการนี้เกี่ยวข้องกับพระบรมโพธิสัตว์เกี่ยวข้องกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึง6ประการ แม้ ประการที่7ก็เช่นเดียวกันคำว่าผู้มีฤทธิ์บันดาลเนี่ย ผู้มีฤทธิ์ในพระพุทธศาสนาก็ได้นอกพระพุทธศาสนาก็ได้ที่ได้ ฌานสมาบัติ ได้โลกียฌานบันดาลก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหลือประการแรก คือธาตุกำเริบ ไอ้คำว่าธาตุกำเริบเนี่ยเราจะเอามาปนกับ ท้องเฟ้อเลอเหม็นเปรี้ยว ธาตุพิการธาตุกำเริบอะไรนะ ก็ถูกส่วนหนึ่งเพราะร่างกายเราก็ประกอบด้วยธาตุเหมือนกันดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศธาตุ นะจ๊ะ โลกเราก็เช่นเดียวกัน ประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศธาตุ ประกอบกันไปอย่างนี้ ใต้ดินมีน้ำใต้น้ำมีลมใต้ลมมีไฟอะไรต่างๆเนี่ย สาวลงไปดูเถิด เพราะนั้นเวลาลมมันเคลื่อนไหวกันไปเวลาเคลื่อนกันไป กำเริบเกิดขึ้นก็ทำให้แผ่นดินเนี่ยแยก แตกกันออกมา เพราะเกิดการเคลื่อนไหวเห็นไหมจ๊ะแต่ไม่ใช่มีเพียงประการเดียว อันนี้ก็เป็นความรู้ที่ทางโลกเขาก็รู้กันอยู่ธรณีวิทยา คือประการที่หนึ่งธาตุกำเริบเกิดขึ้นมา แล้วทำไมจะต้องมากำเริบตรงนี้ก็เปลือกโลกอ่อนแอตรงไหนมันก็ไปกันตรงนั้น เอาแล้วทำไมจะต้องมาเอาคนตายเอาคนไหนมีวิบากกรรม มันก็มาตรงนี้นะจ๊ะนี่เราก็มาดูภาพกันสักนิดหนึ่ง โลกคือแผ่นดินใหญ่ที่เราอาศัยอยู่นี้ตั้งอยู่บนน้ำเห็นไหมใต้ดินจะมีน้ำลมตั้งอยู่บนไฟ แล้วก็จะมีอากาศมีช่องว่าง เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดการเคลื่อนตัวก็ทำให้เกิดแผ่นดินไหวนี่แหละจ้ะ แล้วก็ไม่ได้สมณะหรือพราหมณ์ผู้มีฤทธิ์ถึงความชำนาญทางจิตหรือเทวดาผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากเขาเจริญปฐวีกสิณสมาบัติเล็กน้อย เจริญอโปกสิณสมาบัติมากเมื่อนั้นเขาย่อมทำแผ่นดินให้สะเทือนเลือนลั่นสั่นไหวได้ เรื่องทำให้แผ่นดินไหวในสมัยพระเดชคุณหลวงปู่ของเราเนี่ย ก็ยังเคยทำมา เรื่องนี้เคยเล่าให้ฟังแล้วเอาสัก1 นาทีก็แล้วกัน แล้วก็เคยเล่าให้ฟังมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าเผื่อไว้สำหรับนักเรียนใหม่ เพื่อที่จะให้เห็นภาพชัดเจนว่าผู้มีฤทธิ์บันดาลเนี่ยจริงเหรอหรือโม้อะไรต่างๆเหล่านี้ เรื่องนี้ก็เล่าให้ฟังจากหลานของนายต่างตลาดพลูเล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟังเอง บอกว่าท่านก็มีกงนั่นชื่อนายต่างตลาดพลูเป็นคหบดีที่ตลาดพลูตลาดพลูก็ใกล้ๆกับที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นแหละ เป็นคหบดีวันหนึ่งก็ไปกราบอาราธนาพระเดชคุณหลวงปู่ของเรา หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญนี่แหละ ให้มาฉันเพล หลวงปู่ท่าน คงจะรู้ด้วยญาณทัศนะอะไรของท่าน ท่านก็เอาเณรน้อยไปองค์หนึ่ง นะจ๊ะ เณรน้อยรู้สึกจะชื่อเณรฉวนมั้ง ชื่อฉวน ก็ เณรน้อยก็น้อยจริงๆนะ10 ขวบ11 ขวบแถวๆเนี้ย มันจะเณรโค้งเนอะ นี่เณรน้อยก็คือตัวเล็กๆก็เอาติดไปด้วย ในต่างก็ ต้อนรับอย่างดีแล้วก็ เตรียมอาหารอะไรต่างๆภัตตาหารถวาย ฉันเสร็จอะไรต่างๆเสร็จก็ กราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราหลวงพ่อครับ ผมนี่นะ ตัวผมเองเนี่ยคือตัวในต่าง ผมเก่งนะ เวลาไฟไหม้แถวๆเนี่ย ตลาดพลูเนี่ย ผมมีธงเนี่ยนะผมไปยืนอยู่บนดาดฟ้า ผมเนี่ยเอาธงเนี่ยโบกไปมาโบกไปทางไหนเนี่ยลมมันก็จะพัดไฟฟืดไปทางนั้น โบกไปโบกมาไม่กี่ทีไฟดับหมด แล้วหลวงพ่อ มีอะไรดีบ้างอ่ะ ให้มันได้อย่างนั้นสิ หลวงปู่ท่านก็ เรื่องเล็กๆท่านก็ขี้เกียจทำท่านไม่ต้องทำหรอก เณรในต่างเขาอยากดูอภินิหารหน่อย ก็ถามว่า มีอภินิหารอะไรมั่งอันเณรลองทำ เณรก็ไปพูดพร่ำทำเฟงเณรชวนเนี่ยตัวเล็กๆอ่างหลับตา ไม่กี่นาที ใช้เป็นนาทีคำว่าไม่กี่นาทีก็คือแปลว่าไม่กี่นาทีแหละ คือแป๊บเดียวนั่นเอง ไอ้กรงนกเขา ที่ใส่นกเขาอยู่มันก็สั่นหมดโอ้ยที่อยู่รอบๆบ้านสั่น โครงครามนกเขาก็ ตกอกตกใจตัวในต่างเองก็โยกโครง แต่หลวงปู่เราก็เณรนั่งนิ่งๆนั่งนั้นก็โคงเคงโคงเคงเคง จนกระทั่งในต่างพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ นี่ถ้าใบบอกพอนะ
เป็นลม
เป็นไมเกรนทีเดียวเนี่ย <laughs> นี่เอ็นจะเข่งเลย เป็นโรคเอ็นเข่ง ก็เลยบอกว่า เณรพอแล้ว กลับมาวัดเณรดังเลย โอ้แม่ชีอุบาสิกาแม่ชี เณรทำไงอ่ะ มาเข้ามาถามกันใหญ่โอ้โห ใครๆนักมวยลงมาจากเวทีก็กองเชียร์กันไปอย่างนั้นโอ้ยเณรดังกันไปเลย นั่น นะจ๊ะ แต่การทำแผ่นดินไหวของผู้มีฤทธิ์ไม่ทำให้อะไรเสียหาย
อ๋อ
ทำให้พอรู้ว่า scientific mind วิทยาศาสตร์ทางใจก็ทำได้
อ่า
มันอย่างนี้ ว่าวิทยาศาสตร์ทางใจเนี่ยมันก็ไม่น้อยหน้าวิทยาศาสตร์ทางวัตถุ วิทยาศาสตร์ทางวัตถุได้ยังหลับไหวแล้วก็เดือดร้อนทุกทีทั้งเดือดทั้งร้อน เหมือนหม้อข้าวตั้งอยู่บนเตาไฟเดือดด้วยร้อนด้วย แต่นี่โอ้ยละมุนละไมแค่ให้รู้ว่า เห็นไหมเมื่ออยากดูก็ทำให้ดู แต่ไม่ได้ทำให้ตายหรือเสียหาย ให้แค่ให้รู้มือกันนะบอกก็ไม่ต้องถึงหลวงปู่หรอกแค่เณรกันนั่นแหละ นี่เห็นไหมจ๊ะเอาแค่เณรแปลว่าอยู่ข้างท้ายสุด ใช่ไหมจ๊ะไม่ได้เอาพระมาด้วยนะถ้าเณรอย่างนี้พระนวกะจะขนาดไหน <laughs> แล้วพระนวกะขนาดไหนแล้วอย่าลืมว่าท่านเป็นพระมหาเถระ ไม่ต้องแล่งกันแล้วนี่
กระ
นี่คือข้อที่สองเห็นไหมจ๊ะนอกนั้นอีก6ข้อก็เป็นเรื่องของพระบรมโพธิสัตว์ลงมาเรื่อยเลยกระทั่งถึงดับขันธปรินิพพานทุกขั้นตอน จะมีแผ่นดินไหวแต่ไม่ทำให้อะไรเสียหายนะจ๊ะ จะไม่ทำให้อะไรเสียหาย ทีนี้เรามาดู ทบทวนเมื่อใดพระบรมโพธิสัตว์เคลื่อนจากดุสิตเทวโลก เคลื่อนจากดุสิตเทวโลกมีสติสัมปชัญญะก้าวลงสู่พระครรภ์พระมารดา แค่เข้าสู่พระครรภ์พระมารดานะเมื่อนั้นแผ่นดินนี้ย่อมสะเทือนเลือนลั่นสั่นไหว เห็นไหมจ๊ะ การบังเกิดขึ้นของพระบรมโพธิสัตว์ก่อนยังมาตรัสรู้นี่ ยังไม่ได้ตรัสรู้นะยังมีอานุภาพถึงขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะลาออก จากพุทธศาสนาเนี่ยคิดให้ดีหรือลาออกไปแล้วเราเปิดโอกาสให้เข้ามาใหม่ได้ และเปิดโอกาสให้ชวนคนอื่นมาเป็นสมาชิกใหม่ได้ เพราะที่นี่มีความรู้สากลที่ทุกคนศึกษาได้และก็เป็นความจริงของชีวิตซะด้วย แค่ก้าวเข้าสู่ครรภ์มารดานะ เมื่อใดพระบรมโพธิสัตว์มีสติสัมปชัญญะประสูติจากพระครรภ์พระมารดา เสด็จออกเข้าสู่พระครรภ์ก็ไหวออกจากครรภ์ก็ไหวสะเทือนเลือนลั่นหวั่นไหว หวั่นไหวด้วยความปลื้มปิติยินดีอะไรต่างๆเหล่านั้นเห็นไหมจ๊ะ เมื่อใดพระบรมโพธิสัตว์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อนั้นแผ่นดินนี้ย่อมสะเทือนเลือนลั่นสั่นไหวเห็นไหมจ๊ะ นี่พระบรมศาสดาเราสง่างามมากเห็นไหม งามกว่าบุคคลใดๆทั้งสิ้นเลย ในภพทั้งสามไม่มีใครเสมอเหมือนทีเดียว เพราะฉะนั้นใครจะลาออกจากพุทธศาสนาเนี่ยอย่าเพิ่งไปพูดถึงคำสอนเอาว่าเปรียบเทียบครูต่อครูด้วยกันเอาว่าดูโง่เฮงกัน ดูนรลักษณ์ ดูรูปสมบัติกันก่อนซิว่า ของใครขาดลอย เห็นไหมจ๊ะ เมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังธรรมจักรอันยอดเยี่ยมให้หมุนไปคือแสดงธรรมเป็นครั้งแรก บทธรรมบทแรกเท่านั้น นะจ๊ะแผ่นดินไหวแล้ว บทแรกนะ แต่บทที่2 3 4นี่ก็ไม่ต้องห่วงละเอาว่าแรกก็ไหวแล้ว เอาพอให้รู้ว่าสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นเห็นไหมจ๊ะนี่ เมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านปรงอายุสังขาร คำว่าปรงอายุสังขารหมายความว่า ท่านรู้วิธีการที่ทำให้อายุยืน อายุยืนได้ถึง1 กัปคือ1 มหากัป1 มหากัปก็256อันตรกัป หรือเวลาที่เหลืออยู่นั้น นี่ไม่ใช่แปลว่าอายุ120 ปีอะไรไม่ใช่ อันนี้ไม่เรียกว่ากัปแล้ว อันนี้กลับข้าวแล้ว นะจ๊ะ มันคนละกัปกัน คือรู้วิธีที่จะให้อายุยืน ได้บอก เป็นนัยยะ กับพระอานนท์เอาไว้ถึง16 ครั้งว่าพระตถาคตรู้วิธีที่จะทำให้อายุยืนนะ16 ครั้งเลย ไอ้ที่ต้องพูดอย่างนี้เนี่ยทั้งๆรู้อายุยืนแต่ท่านไม่ทำ ทั้งๆที่มันน่าคิดว่า มันน่าจะทำนะเพื่อประโยชน์สุขต่อมนุษย์และเทวดาแต่ทำไมไม่ทำมันมีเงื่อนไขหลังจากวันตรัสรู้แล้วนั่นแหละที่ใต้ต้นอัจฉปรานิโครธที่พญามารมาอาราธนาท่าน ดับขันธปรินิพพานว่าพระองค์ก็บรรลุแล้วนี่จะอยู่ไปย้ายให้เหนื่อยเปล่า ไม่ต้องไปสอนใครหรอก อาราธนา ดับขันธปรินิพพานซะ อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
คุยกันไปคุยกันมาสรุปว่าต้อง80
อ่า
พอพรรษา แล้วก็จะให้โอกาสในการที่จะ แสดงธรรมเผยแผ่อะไรต่างๆมันมีเงื่อนไขตรงนี้นิดหนึ่งเท่านั้นแหละ เมื่อตกลงกันไปแล้วอย่างนั้นแต่ ถ้าใครมาอาราธนาเนี่ยก็แปลว่าพ้นเงื่อนไขนี้ เพราะว่าอันนั้นตกลงกัน แต่ว่า เห็นแก่สัตว์โลกที่มาอาราธนา ก็ อย่างนี้ มีเหตุผลเพียงพอที่ จะพ้นจากเงื่อนไข จึงให้นัยยะพระอานนท์ถึง16ครั้ง ว่าตถาคตนั้นรู้วิธีนะ เนี่ยอาศัยธรรมกายเข้าอนิมิตเจโตสมาธิเจริญอิทธิบาทสี่เนี่ย คือมีฉันทะอยากจะอายุยืนยืน มีความเพียรที่จะทำให้อายุยืนยืน ใจก็จดจ่อยืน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  วิมังสาก็ตรวจตาดูทำไง เชื่อมกายไม่ให้หัวต่อกายหลุดกันเลย คนเราเวลาจะตายมันหัวต่อมันหลุดคล้ายๆหัวต่อรถไฟโบกี้แต่โบกี้นะผู้อหลุดกันไป แต่อันนี้เชื่อมกันด้วยบุญไง เพราะฉะนั้นท่านจึง16ครั้งเรามาครบโสรกิจ เสร็จกิจ16แล้วพ้น16แล้ว หมดสิทธิ์ คือมันจะมีเงื่อนไขอยู่16ครั้ง เหมือนพิจารณาอริยสัจสี่รอบ
โอ้
4 4 16ครั้งเขาเรียกโสรกิจ พิจารณาตั้งแต่กายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคาอนาคา
โอ้
และก็บรรลุ ขึ้นไปตามลำดับนี่นะจ๊ะว่ากันไปตามหลักวิชา เรียกโสรกิจ เพราะฉะนั้นพระอานนท์ท่านไม่ทราบ ท่านก็เลยตัดสินใจว่าอีก3 เดือน เราจะดับขันธปรินิพพานที่นั้นที่นี่พระอานนท์ได้สติอ้าวตายขอกราบอาราธนา ขอพระองค์ทรง เจริญ อิทธิบาทสี่โดยอาศัยธรรมกายเข้าอนิมิตเจโตสมาธิ ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นสมัยก่อนเมื่อเร็วๆนี้ว่าช้าไป
ต่อย
ต่อย ไม่ได้แล้วล่ะอานนท์นี่เห็นไหมจ๊ะอย่างนี้ไง เพราะฉะนั้น ก็ปลงพอปลงก็แผ่นดินไหวเลยโอ้เสียดาย โอ้เสียดายแผ่นดินนี่ เศร้าเลย เหมือนไก่เหงาเลยแหละ เมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานเมื่อนั้นแผ่นดินนี้ย่อมสะเทือนเลื่อนลั่นสั่นไหวนี่เป็นประการที่8จ้า
โอ้
เห็นไหมจ๊ะ
ครับ
นี่ทั้งหมด8ประการ พระอรรถกถาจารย์ก็ได้นำมาเปิดเผย ให้ชาวโลกได้รับทราบเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปลาออกจากความเป็นชาวพุทธ แล้วก็ที่เป็นชาวพุทธก็หันมาศึกษาซะ อย่าไปคอยหวัง ว่าจะต้องมีลูกเยอะๆจึงจะเป็นการเพิ่มศาสนิกอย่างเดียวเท่านั้นไอ้นั่นก็เป็นทางหนึ่ง
ครับ
แต่ก็เป็นแค่ชาวพุทธได้แค่ในนาม
ครับ
ในทะเบียนสำมะโนครัวเท่านั้นเราจะต้องเป็นชาวพุทธแบบที่ว่าต้องศึกษา ต้องฝึกฝน ต้องสั่งสอน ก็คือปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนั่นเองนะจ๊ะปริยัติปฏิบัติปฏิเวทและก็เทศนา มีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติต้องเรียนกัน พุทธบริษัทสี่ต้องเรียนอย่างนี้แหละ จึงจะเป็นการทำให้ชาวพุทธหนาแน่นและจะเป็นการขยาย พุทธศาสนาออกไปด้วย ว่าความรู้มัน อัดแน่นล้นปรีเนี่ยมันจะร้อนวิชา มันจะเปิดเผยมัน ไม่พูดไม่ได้มันอุกอัง
ครับ
มันอึดอัดมันจะตั้งเอาอึดออก
เอาคือดอก
พออึดออกก็หายอึดอัด
ครับ
นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น เราต้องทำตัวของเราให้เป็นคนร้อนวิชาโดยการศึกษาคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มันเยอะๆให้อัดแน่นทีเดียว เดี๋ยวมันอยากพูดมันเองแหละ มันทนไม่ได้หรอก นะจ๊ะนี่ลองปฏิบัติให้เข้าถึงพระในตัวสิมันอยากบอก เนี่ยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมาถึงการเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ย ถ้าเราลองฝันเป็นตุเป็นตะสิว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ในวันที่สอง วันแรกเมื่อวานวันที่หนึ่งวันนี้วันที่สอง ที่หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเป็นนิยายเป็นนิทานอิสบนิยายนิทานปรัมปรากันนะจ๊ะ แล้วก็ นึกถึง เอาสมมติเอาเฉพาะ ที่ภูเก็ตอย่างเงี้ยสมมติเราไปดูพร้อมๆกันที่ตรงนั้น เมื่อน้ำถอยหลังไปจากชายหาด ให้โอกาสหาดทรายยาวออกไป ชั่วพริบตาเดี๋ยวแล้วมัน ลุกกลับขึ้นมานั้นแล้วกวาดผู้คนและสิ่งของลงไปนั้น พอกวาดกันลงไปแล้วนี่นะ เราก็จะต้องไปศึกษาว่า ทำไมอีตายอีนี่ทำไมไม่ตายอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ไหมจ๊ะ ถ้าภาษาอินเดียพูดภาษาคนไทยเนี่ยถ้าแขกพูดตายอีนี่ทำไมตายอีนี่ทำไมไม่ตาย คือแขกบางคนนะจ๊ะไม่ใช่ทุกคน ออกเงินกู้ไง ลูกหนี้ไม่เอาเงินไปใช้ ปรากฏว่าเพื่อนร่วมงานไม่ได้เป็นลูกหนี้ เกิดดันตาย แต่ว่าไอ้ลูกหนี้ของตัวที่ไม่ค่อยใช้เงินเนี่ยไม่ตาย นี่พูดคำอื่นไม่ค่อยออกเพราะเพิ่งมาหัดพูดไทยใหม่อีนี่ทำไมตายอีนี่ทำไมไม่ตาย นี่เพราะเหตุนี้
ครับ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันเราขอยืมคำของท่านแขกที่ ออกดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ปล่อยเงินกู้เนี่ย เราจะเห็นว่าอีนี่ทำไมตายอีนี่ทำไมไม่ตายนะจ๊ะ เพราะว่าวิบากกรรมนั้นมันไม่เท่ากัน ไอ้ที่ตายเพราะกรรมปาณาติบาตจะเป็นหลัก ถ้ากรรมปาณาติบาตหนักตาย ถ้ากรรมปาณาติบาตเบาบางสาหัส บางกว่าด้านนั้น อาแค่ หนักหนาแค่นั้นเองแต่ไม่ถึงกับสาหัส นะจ๊ะ ถ้าบางกันนั้นก็นิดหน่อยไม่ถึงกับหนักหนา มันจะมีเป็นขั้นตอนเงี้ย
กราบ
มีนิดหน่อยมีหนักหนาแล้วก็สาหัส แล้วก็ ตาย อันนี้เรียงกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ละคนไม่รู้ตัวเลย ตอนตายใหม่ๆไม่รู้ตัวตาย บางคนก็ ตายกันอยู่ในน้ำ ศพกันอยู่ในน้ำก็ตะเกียกตะกายกันไป ตอนนี้แหละ ถ้าใครมีกรรมโทสะกับปาณาติบาต ยักษ์น้ำจะอัญเชิญไปเลย ไปเข้าไปเป็นสมาชิกของยักษ์น้ำ นะจ๊ะ ที่ส่วนใหญ่ๆแล้วก็จะอะไรล่ะ วนเวียน โวกเวกโวยวายไม่รู้จะทำไงกันเนอะโวกโวกโวยวายกันอยู่อย่างนั้นแหละ ฟุ้งพล่านกันไปเลยเนี่ย แล้วก็ส่วนใหญ่จะไม่รู้ตัวว่าตาย จะมีส่วนน้อยรู้ตัวว่าตายเพราะฉะนั้นจะเดินเกะกะกันไปหมดไอ้ส่วนน้อยที่รู้ตัวตายคือพูดกับคนตายรู้เรื่องกับพูดกับคนเป็นไม่รู้เรื่อง นึกออกไหมจ๊ะ
นึกออก
ถึงรู้อ้าวนี่เราตายแล้วนี่ ที่รู้ตัวว่าตายเพราะพูดกับคนตายเนี่ยรู้เรื่อง แล้วพูดกับคนเป็นไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
อย่างนี้ไง นี่เราตายแล้วไอ้ส่วนที่ไม่รู้ตัวว่าตายก็ โวกเวกกันไปเยอะแยะกันไปหมดเลย ทีนี้ พอ รู้ตัวว่าตาย ก็ จะมี บางคน ที่พอมีบุญอยู่บ้าง พวกที่จะมีบุญอยู่บ้างเนี่ย แล้วก็ มีจิตที่ผ่องใส เคยสงเคราะห์เพื่อมนุษย์เคยอะไรต่างๆแล้วเนี่ยแต่คนใจดีอ่ะเป็นคนใจดีอย่างนี้ก็มีอยู่ กับคนที่จิตไม่ผ่องใสนี่นะ กายละเอียดมัน จะเดินและคิดไม่เหมือนกัน ไอ้ที่พอมีบุญบ้างจิตผ่องใสกายละเอียดมันจะเบาเดินแวบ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  ถ้าหากว่าไม่ค่อยจะมีบุญไม่ค่อยจะทำบุญอะไรกับเขามันเดินหนักเหมือนมนุษย์เดินนี่แหละ พอจะเดินถึงนั้น เหนื่อยโอ้เมื่อไหร่ธรรมกายจะดีจะเลื่อนกันมาใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าพอมีบุญบ้างกายมันจะเบามันวึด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  วึดไปไหนล่ะ ก็วึดนึกถึงที่ไหนมันก็ไปที่นั่นแหละ ก็จะวืดกันไป แต่ไอ้พวกที่ไม่ค่อยจะมีบุญก็กายละเอียดก็จะหนัก โอ้ยอยากจะกลับบ้านก็ตะเกียกตะกาย ย่ำต๊อกไปมั่ง หรือไม่ก็ ขึ้นรถไปกับเขา กายละเอียดขึ้นรถ มันหนัก เราเคยได้ยิน case study หลายเรื่องที่ว่าเอ๊ะทำไมกายเรียกขึ้นรถ ก็มันต้องย่ามตอกไปมันก็เหนื่อยเมื่อย
โอ
มันก็ต้องขึ้นกันไป
้
เห็นไหมจันเนี่ย ช่องนี้ช่องเดียวอีกทีสิ
DMC
DMC DMC ช่องนี้ช่องเดียว DMC DMC The only one. The only one channel.
เพราะฉะนั้นพวกที่ไม่รู้ว่าตัวเองตายก็จะปะปนบางคนก็ปะปนอยู่กับฝูงมนุษย์นั่นแหละ
ครับ
อย่างตระหนกตกใจเลย
โอ้
นะจ๊ะ แต่บางพวกที่มีบุญและใจดีอย่างที่ว่าบ้างนะ แวบกลับบ้านได้
โอ้
ถ้าเป็นคนไทยก็กลับบ้านในเมืองใน
ครับ
ถ้าเป็นต่างประเทศก็จะแวบไป
โอ้
นึกถึงไหนมันก็แวบ แวบแวบ ไปได้
โอ้
นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าศึกษานะที่แต่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่มานะเพราะมันเพิ่ง2
อ๋อ
วัน
2 วัน
ยังไม่7 วันแต่ถึงอย่างนั้นบางคนตายไปนี่นะ ไปอบายเลยก็มี
เออ
เพราะว่า มีอาจินกรรมดื่มสุราเมลัยเสพยาปาร์ตี้กันทั้งคืนยังนอนไม่ตื่นก็มี เนี่ยอยู่แถวแถวชายหาดนี่แหละ
เออ
พวกสุราเมลัยอะไรต่างๆเป็นอาจินเลย สุราเมลัยเสพยาก็มี
โอ้
สารพัด พวกนี้ไปเลย
ครับ
นี่ ไปไหน ไปมหานรกกันเลย
โอ้
นี่ไปตรงนั้นเลย
ครับ
แต่บางพวกที่ มีบุญ ที่สั่งสมไว้นะจ๊ะ ในพุทธศาสนา แวบไปสวรรค์ก็มี เป็นอากาศเทวาก็มี
ครับ
ลุกเทวาก็มีภุมเทวาก็มีแต่พวกที่ แวบไปนี่เป็นส่วนน้อย
ครับ
นะจ๊ะส่วนใหญ่ๆตอนนี้ยังโวกเวกโวยวาย
โอ้
ตะเกียกตะกายกันอยู่
ครับ
บางคนก็รู้ตัวตายบางคนก็รู้ตัวยังไม่ตายไม่รู้ว่าตัวตายอะไรเงี้ย ก็จะมีสองประเภทนะจ๊ะ นี่ก็เป็นเรื่องคร่าวๆทีเดียวแหละ ส่วนผู้ที่เสียหายเรื่องสิ่งของก็ มีกรรมหลากหลายกันไปแต่ละคนเช่นบางคนก็มีเศษกรรมเคยเบียดเบียน
ครับ
เคยทำลาย สัตว์บ้างมนุษย์บ้าง ข้าวของคนอื่นบ้าง หรือบางคนได้สมบัติมาจากอบายมุขบ้าง จากการพนันหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะมีเชื้อวิบัติติดมาพอถึงเวลามันก็ ต้องไปด้วย อุทกภัยอัคคีภัยโจรภัยอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นที่ทรัพย์สินเสียหายไปก็เพราะเหตุนี้ ไปทำลายเข้ามามั่ง ทำลายคนบ้างสัตว์บ้างสิ่งของบ้างหรือได้สมบัติมาด้วย มิจฉาชีวะ ด้วยการมิชอบถึงเวลาวิบัตินี่มันก็ทำให้ไป นี่ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆสำหรับ หลับหลับตื่นตื่นฝันเป็นตุเป็นตะนะจ๊ะ
สาธุ